นิทานเรื่อง นกกากับหงส์ นกการู้สึกอิจฉาหงส์ ที่มีขนขาวผ่อง จึงอยากเปลี่ยนตัวเอง ให้สวยงามเหมือนหงส์บ้าง หากลงไปว่ายน้ำบ่อยๆแบบหงส์ จะช่วยชะล้างสีดำ ของขนบนตัวมัน ให้เปลี่ยนเป็นสีขาวได้ มันตัดสินใจ เดินทางออกจากบ้านเกิด และ เปลี่ยนไปใช้ชีวิตแบบหงส์ ทั้งกินอาหารแบบหงส์ และ ลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบเหมือนหงส์ แต่ทำเท่าไหร่ สีของมัน ก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิม